ค่ะ สวัสดีค่ะนกนะคะ แม่ค้าออนไลน์นะคะ ก็ขายของทุกอย่างเลย ก็คือขาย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 คืออยากขายอะไรอะไรดีขายหมดนะคะ ก็เหมือนรักในการบริการนะคะ แล้วก็ชอบคุยกับลูกค้านะคะ มีร้านเป็นของตัวเองนะคะ ได้แบบ 10 ถึง 15.6%เนี้ย สินค้าของแอปเนี้ยคือมี 30,000 ถึง 40,000 รายการ ซึ่งแอปเนี้ยเขาก็จะ มีการแบบอัปเดตเรื่อยๆนะคะ อัปเดตมันดีมากนะคะทุกคน คือเหมือนประมาณแบบเราอ่ะเป็นเจ้าของสินค้านะคะ ซึ่งสินค้าในนั้นเนี่ยไม่ว่าจะลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะซื้อชิ้นไหน เราก็จะได้รายได้จากตรงนี้นะคะ ก็ เหมือนกับเราก็อยากให้แบบ ทุกๆคนนะคะที่ทำงานประจำนะคะ แล้วก็อยากที่จะมีรายได้เป็นของตัวเองนะคะ มีร้านเป็นของตัวเอง คือเราไม่ต้องไป ลงทุนเปิดร้านอะไรเลย ซึ่ง แค่มีร้าน เหมือนร้านค้าอยู่ในมือถือทุกๆคนนะคะ ก็มีมือถืออยู่แล้ว สามารถที่จะแบบเข้าไปในร้านเราได้เลย คือมันง่ายมาก แล้วก็สิ่งสำคัญคือมัน คือแค่เราแบบว่า ชวนให้ทุกๆคนมาเป็นสมาชิกร้านเราเท่านั้นเอง คือแล้วแต่เลยค่ะ พฤติกรรมการจับจ่ายใช้สอยในยุคนี้คือมันก็แบบซื้อผ่านแอป ซื้อผ่านลิงก์อะไรอย่างเงี้ยกันอยู่แล้ว คือ นกแบบ คือมันอินมากกับการแบบมีร้านขายสินค้าบนโลกออนไลน์เป็นของตัวเอง เป็นของตัวเองแล้วก็มีแบบสินค้ามากกว่า 30,000 รายการ ก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะ คือคิดง่ายๆเลยถ้าเกิดว่าเรามี user ใช่ไหม 1,000 คน แล้วทุกๆคนนะคะ ก็สั่งซื้อในราคา 1,000 บาทนะคะ คือยอดเนี่ยก็จะเป็น 1 ล้านบาทใช่ไหมคะ เราก็จะรับ ส่วนแบ่งทางการตลาดตรงเนี้ยประมาณ 100,000 บาท ซึ่งมันก็ไม่น้อยนะคะ เปิดใจนะคะ แล้วก็ ถ้าใครแบบอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันทำยังไง นะคะ ก็สามารถที่จะแบบ แชทมาหานกได้นะ คือข้อมูลอ่ะ คือเราก็แบบแบ่งปันกันฟรีๆเลยนะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนน่ะมีรายได้เพิ่มนะคะ แล้วยิ่งช่วงโควิดด้วยแล้วเนี่ย คืออยากให้แบบมีรายได้ตรงนี้ไปช่วยเหลือครอบครัวค่ะ